ชอบเปิดห้ากันนักเห็นชอบนับนับห้ากัน เอามาเอา สวัสดีครับพี่ณัฐพงศ์กะไหล่ทองฝังเพชร CZ เอามาของเพลงเลยพี่ <laughs> นี่นะ
นี่ก็สามร้อยใช่ไหม
ใช่เล่นหน้าร้อยบวกบวกนะรายการนี้นะกะไหล่ทองฝังเพชร CZ เนี่ย กำลังแรงเลย นี่นะ ของดีทีเด็ดเลยลูกค้าครับ สามร้อยปีกูกิจนะ ทอคอมหาชนใช่ไหม <laughs> ใช่ใช่ทอคอฝังเพชรมหาชน เพชร CZ สองเก้าห้าเจ็ดเพชร CZ นี่คือก็พลอยขาวด้วยนะพี่เออหรือเพชรสังเคราะห์ นี่นะวันนี้พี่มวยวัดเลยนะพี่มาได้นะร้อยบวกบวกนะนำแค่สามร้อยนะ อืมสามสองหนึ่งมุคิงเลยเออถ้ารายการแบบนี้ไม่ใส่อีกก็ไม่รู้จะว่าไงเลยนะพี่ สวัสดีพี่คำผ่านเนี่ยนะสวัสดีครับ เห็นช่องอะไรแล้วเมื่อวานก็จบหกร้อยกว่าเลยนะ กะไหล่ทองเพชร CZ เนี่ย สามห้าพี่บอยครับสามห้าพี่บอยเนาะไม่มีใครมาพี่บอยสามห้าแล้วปิดการโมด เจริญพรบนปารานี่มีอีกไหม พรบนไหนพี่ณัฐพล พี่ณัฐพงศ์ ปิดการประมูลสามร้อยหกสิบบาทพี่ดีลานามพระเครื่อง เจริญพรหลวงพ่ออะไรหลวงพ่ออะไรหลวงพ่ออะไร พี่ณัฐพงศ์ พอพอท่านผ่องเหรอพอท่านผ่องแรงตอนเนี้ย หลวงพ่ออื่นไม่รู้แต่พอท่านผ่องรอบมาเออใครถือไว้ได้จากช่องผมยินดีด้วยนะสามแปดพี่ภูกิจแก้บทเก้า สี่ร้อยพี่นินาไม่ทานต้องใส่ไวนะช่องผมนะลูกค้า ดึงไม่เป็นอย่างที่อย่างที่พี่พูดแหละ ปิดเลยนะผมเนี่ย